สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับต้องบอกว่าถ้า 2-3 วันที่ผ่านมานะครับใครเข้า Twitter เนี่ยมักจะเจอรูปนี้นะฮะเป็นรูปที่แอดขึ้นให้ดูอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นงานอาร์ตที่สวยจริงๆนะฮะเป็น street art นะฮะแล้วก็เป็นรูปของลิซ่านั่นเองนะครับต้องบอกว่าเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งวันนี้ครับมีคลิปเบื้องหลังออกมาด้วยนะครับคือเป็นตอนที่เขากำลังวาดนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยว่ากว่าจะวาดได้ขนาดนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะฮะดูจากขั้นตอนที่เขาถ่ายคลิปมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ลงเส้นนะฮะลงสีนะฮะโอ้โหไล่เรียงไล่เงากันมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ายากจริงๆนะฮะเป็นคนที่ฝีมือมากๆเลยนะครับแล้วก็คือเท่าที่แอดเข้าไปส่องใน Weibo เนี่ยก็จะมีแฟนๆของลิซ่านะครับเดินทางไปที่นี่กันนะครับตั้งแต่ภาพยังไม่เสร็จเลยก็ว่าได้เนอะเรียกได้ว่ามีการแวะเวียนไปเยี่ยมไปชมกันอยู่ตลอดนะฮะคือตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสแรงมากๆบน Weibo เนอะพอภาพนี้เสร็จสิ้น 100% นะครับก็เป็นแบบหวีดกันเป็นกระแสแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับแวะเวียนกันไปตลอดเลยอย่างที่แอดบอกว่าไปตั้งแต่ภาพยังไม่เสร็จยันภาพเสร็จสวยงดงามแบบนี้นะฮะแล้วก็มีผู้คนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีคนอย่างมาคอมเมนต์ว่าเนี่ยฉันกำลังเดินทางไปเลยนะเพื่อสิ่งนี้นะบางคนก็บอกว่าสวยจังเลยเนี่ยอยากไปเช็คอินมากๆอยากไปถ่ายรูปมากๆนะฮะซึ่งทางด้านต้นขั้วโพสต์เนี่ยเป็นของลิซ่านะครับและลิซ่าเฮาส์เนาะนี่แอดก็ขออนุญาตแคปภาพมาให้ดูกันนะครับมีการแฮชแท็กเซรีนด้วยเนาะแล้วก็มีการแฮชแท็กว่า Global Brand Ambassador Lisa นะครับนี่เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาเช็คอินได้เลยนะครับที่อยู่คือใกล้ๆกับ Mr. Rabbit นะครับติดกับกัปตันบาร์นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับลองกุยฟิชเชอร์แมนนะครับถ้าสำเนียงผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะฮะ อยู่ที่เมืองฟัวซานนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟัวซานเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในเมืองจีนนะครับเขาบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่ในจังหวัดตอนใต้ของมณฑลกวางตุ้งนะครับสาธารณรัฐประเทศจีนนะครับพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดนี้ครอบคลุมพื้นที่ถึง 3,848 ตารางกิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็มีประชากรเนี่ยอาศัยอยู่ในเขตเมืองเนี่ยประมาณ 7.2 ล้านคนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะคึกคื้นเลยทีเดียวครับเข้าไปนั่งส่องมาก็ต้องบอกว่าโอ้โหแสงสียามค่ำคืนของเมืองนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วเท่าที่ไปส่องคอมเมนต์มาต่อเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคนนะครับที่อยู่ในจีนแต่ว่าอยู่ในเมืองที่ต่างๆกันออกไปนะครับอย่างที่อ่านคอมเมนต์ให้ฟังไปตอนเมื่อกี้เนาะมีคนเขากำลังแบบว่าออกเดินทางเพื่อที่จะมาที่นี่กันเลยครับมาที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งนี้มาเช็คอินมาถ่ายรูปนะก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่รุนแรงมากๆบน Weibo นะรวมไปถึงหน้า Twitter ด้วยก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็แชร์กันออกไปเป็นวงกว้างเลยนะฮะ ก็เก็บมาฝากกันครับกับงานฝีมือแบบนี้ที่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะฮะโอ้โหดีงามมากๆเลยอยากให้ในไทยมีสักกำแพงหนึ่งที่ มีคนไป paint รูปน้องแบบนี้บ้างจังคิดว่าน่าจะเป็นกระแสแล้วก็ดึงผู้คนได้มากมายแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเก็บมาฝากกันกับรูปของน้องในเมืองฟัวซานนะฮะที่ประเทศจีนนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลนะครับแล้วก็โพสต์จาก account บน Weibo ด้วยนะครับชื่อว่า lisa lalisa House นะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับกับอีเวนต์แบบนี้ที่เกิดขึ้นนะครับดีงามจริงๆตอนนี้แอดไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับทุกคนสวัสดีนะครับ